เวลาที่ใครเลี้ยงกุ้งก้ามแดงจะเห็นไอ้เม็ดขาวๆนี่อยู่ในบ่อกุ้งก้ามแดงนะครับ มันคือถ้าพูดสั้นๆ คือมันคือหัวกะโหลกกุ้งครับ2อันนะครับ2อันคือกุ้ง1ตัวที่ตายไปครับ อันนี้คือพูดสั้นๆนะ ถ้าคุณเห็น2อันอยู่ในบ่อกุ้งแสดงว่ามีกุ้งตายไป1ตัวครับ ผมจะอธิบายยาวๆฮะ มันคือแคลเซียม เวลาที่กุ้งจะลอกคราบนะฮะ กุ้งจะลอกคราบ กุ้งจะสะสมแคลเซียมจากเปลือกจากเนื้อจากอะไรก็แล้วแต่ เอาไปเก็บไว้เป็นเม็ดๆตรงหัวกะโหลกมัน ตรงเบ้าตามันนะครับ ข้างในนะ ข้างในเนื้อตรงหัวกะโหลกนะครับ แล้วก็ลอกคราบ พอลอกคราบมันก็จะละลายแคลเซียมพวกนี้กลับมาเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับเปลือกกับตัวมันเหมือนเดิม แต่กันนั้นมันตายก่อนครับ ตอนที่มันลอกคราบมันโดนเพื่อนกิน มันโดนเพื่อนกินเนื้อกินหนังหมดเลย เหลือแต่แคลเซียมเนี่ยแข็งๆ เพื่อนกินไม่ได้แข็งมาก ก็เลยเป็นอนุสรณ์สถานไว้ให้เราดูว่า2อันเท่ากับ1ตัวที่ตายไป ว้าย สู้ๆนะก้ามแดง